สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะ ได้ในรายการยิปซีโอสิริกรนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันคนละหนึ่งคำถามนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะคะสำรับนี้นะคะ เป็นสำรับใหม่นะคะ ยังไม่เคยดูดวงใครมาก่อนเลยนะคะ วันนี้เอามาประเดิมวันแรกเลยนะคะ เป็นไพ่ยิปซีนะคะ ทั้งหมด 78 ใบนะคะ แบบไรเดอร์เวท ไพ่จิ๋ว ไพ่เขาจะไม่จิ๋วสิ ไม่ถึงกับจิ๋วนะคะ ไพ่ ยิปซีค่ะนะ กล่องเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงคนละหนึ่งคำถามกันค่ะ ใครเข้ามาแล้วขออนุญาตช่วยแชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยแชร์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้หมดรักแต่หัวใจหมดแรงนะคะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะ ท็อปกำลังปักหมุดอยู่ปะ
อืม
เดี๋ยวจะมีโพสต์ปักหมุดเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่าให้พิมพ์ยังไงบ้างนะคะ ก็คือใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะ มีกติกาดังนี้ 1 กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ 2 พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครช่วยแชร์ด้วยนะคะ ช่วยแชร์ออกไปด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ 1 กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู 2 พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องลูกเรื่องตั้งครรภ์เรื่องลูกเราไม่ดูนะคะแล้วก็ไม่ดูสัมผัสจิตนะคะไม่ดู เรื่องพลังจิตหรืออะไรเรื่องเทพเรื่ององค์เทพอะไรไม่ดูนะคะจะเป็นคำถามเรื่องทั่วไปนะคะแล้วก็ จะเป็นคำถามประเภทการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าในส่วนที่ว่าถ้าจะดูแบบขอบุตรจากพระแม่อุมาจะได้สมหวังไหมเนี่ยต้องมาดูส่วนตัวนะคะมาดูกับอาจารย์ท็อปนะคะซึ่งจะใช้พลังจิตและไพ่เทพในการทำนายนะคะ มีค่าครูนะคะ สามารถตรวจองค์ตรวจเทพหรือว่าจะดูสัมผัสจิตญาณสัมผัสด้วยพลังจิตนะคะไพ่เทพพลังจิตนะคะ Facebook อาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยมติดต่อมาได้นะคะ Facebook อาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 ค่ะ ถ้าจะดูส่วนตัวกับอาจารย์โอ้นะคะดูไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็จองคิวดูดวงพลังจิตหรือว่าตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15ค่ะ ไม่ดูเรื่องพลังจิตไม่ดูเรื่องตรวจองค์ตรวจเทพข้างหน้านี้นะคะ ถ้าเกิดใครจะดูนัดมาดูส่วนตัวนะคะ เรื่ององค์เทพไม่รับดูนะคะ แต่ดูส่วนตัวดูได้ค่ะมาจองคิวดูกันได้นะคะแต่ข้างหน้านี้ไม่รับดูนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะแล้วก็คุณ ชายแล้วต่ายวันนี้น้องชายจะคุย เรื่องเงินที่เราคุยกับเขาไว้ไหม วันนี้น้องชายจะคุยเรื่องเงินที่เราคุยกับเขาไว้ไหมคะ น่าจะยังไม่ตกลงคุยกันรู้เรื่องนะคะยังเหมือนกับว่ายังค้างคาอยู่นะคะ ยังไม่ตกลงคุยกันนะคะ แชร์แล้วค่ะนั้นไม่ดูนะคะเรื่องขอลูกจากพระแม่อุมา รบกวนมาดูส่วนตัวนะคะมาดูส่วนตัวมีค่าครู
เป็นไพ่พลังจิต
นะคะเป็นไพ่พลังจิตไพ่เทพพลังจิตนะคะอันนี้ต้องดูญาณสัมผัสนะคะดูกับอาจารย์ท็อปนะคะอาจารย์โอ้ไม่ได้รับดูนะคะ ถ้าเกิดแชร์ไปแล้วก็สามารถถามคำถามอื่นมาได้นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะอยากดูเรื่องอะไรนะคะดูเรื่องทั่วๆไปแบบนี้ได้นะคะแต่ดูสัมผัสจิตรบกวนมาดูส่วนตัวนะคะ รับดูส่วนตัวเท่านั้นนะคะ มีค่าครูนะคะ แล้วอันนี้แชร์หรือยังในเนี้ย
แชร์ไปแล้วตัว
ในเนี้ยนะในเนี้ยนะ
อ๋อในนั้นยังไม่แชร์เขาแชร์เฉพาะของเขาไป
<sighs> แชร์แล้วน้ำนะคะ กับคนคุยที่ชื่อรุ้งมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหมคะ คนคุยที่ชื่อรุ้งยังสัมพันธ์ สานสัมพันธ์กันไม่ได้สักทีเดียวนะคะ ยังไม่สามารถสานได้นะคะ ตอนนี้ยังเป็นแฟนกันไม่ได้นะคะ แชร์แล้วค่ะเงินที่เพื่อนแฟนเอาไปจะได้คืนไหมคะนกยูง เงินที่เพื่อนแฟนเอาไปจะได้คืนไหมเหมือนยังไม่ได้คืนนะคะ ยังไม่ได้คืนนะคะ แชร์แล้วค่ะโอ้ค่ะ คนรักเก่าที่ชื่อบอยจะกลับมาอยู่ด้วยกันไหมคะ กลับมาอยู่ด้วยกันไหม เหมือนจะต้องรอการตัดสินใจให้เด็ดขาดแน่วแน่กว่านี้นะคะ ตอนนี้เขากำลังพิจารณาอยู่นะคะ กำลังพิจารณากำลังคิดอยู่นะคะ แชร์แล้วครับหินความฝันเมื่อคืน จะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นไหมครับ ก็เหตุที่ว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เป็นฝันที่ส่งผลไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ คำถามพลังจิตรบกวนมาดูส่วนตัวนะคะ แชร์แล้วค่ะนี่แฟนเก่าจะกลับมาไหมคะ แฟนจะกลับมาไหมคะ ยังไม่กลับนะคะ เหมือนติดอะไรอยู่นะคะ แชร์แล้วค่ะนี่แฟนจะกลับมาไหมคะ ใช่ไหมดูแล้วนะคะ ยังไม่มีคำถามเพิ่ม ใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ เมื่อกี้ใครโทรมาเหรอ
เขามาถามหาพระต้องเช่า
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ คุณดวงพริ้วนะคะ คุณนัทนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ แชร์แล้วค่ะนัทค่ะสิ่งที่ค้างคาใจต่อจากนี้จะดีขึ้นไหมคะอาจารย์ สิ่งที่ค้างคาใจต่อจากนี้จะดีขึ้นไหม จะดีขึ้นค่ะนะคะ จะดีขึ้น ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ แชร์แล้วนินิวนะคะ งวดนี้จะถูก หวยเลย ที่ตั้งใจซื้อไหมคะ ยังไม่น่าถูกนะคะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะ คุณนัทนะคะ นะคะ7ลูกตา7คนที่อยู่ตรงนี้นะคะ ใครอยากถามคำถามนะคะ แล้วยังไม่ได้ถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ แชร์แล้วค่ะส้มการงานกรกฎาคมสิงหาคม มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไหมคะ จะว่าอะไรไหมถ้าจากข้างหน้าเราดู3วันเท่านั้นนะคะ ดูแค่3วันเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดอยากถามเยอะๆ ถามไม่อั้นถามในระยะเวลาที่กำหนดหรือว่า ระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ก็ มาสอบถามดูดวงส่วนตัวได้นะคะ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอ้สิริ15ค่ะ ใครนะคะดูดวง จะดูไหมคุณส้มจะดูไหมเรา การงานจะไม่เปลี่ยนไปทางที่ดีไหมนะคะปรับเปลี่ยนไปทางที่ดีไหมจะดีนะคะ จะดีขึ้นนะคะ แชร์แล้วค่ะหมูแดงภายใน 3-4 วันนี้ พี่นนท์เขาจะติดต่อมาไหมคะ เหมือนคุณต้องติดต่อเขาไปเองนะคะ เขายังไม่ติดต่อมานะคะ ไพ่ใหม่ เพิ่งใช้วันนี้วันแรกนะคะ เล็กมากเลย ไม่เหมาะมือ เล็กมาก สับไม่สะดวกเลยนะคะ
ก็เปลี่ยนให้
ไม่อะค่ะ ตั้งใจจะใช้ไพ่อันนี้ก่อนนะคะ ทำไมอะต้องเปลี่ยนเนาะ
อืม
ตั้งใจจะใช้ไพ่อันนั้นน่ะ โอ้ อันนี้ก็จะขาด เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหรอท็อป
อืมเปลี่ยนได้
แชร์แล้วนะคะ แชร์แล้วคุณแก้มนะคะ มีโอกาสจะได้ไปเรียนต่างจังหวัดไหมคะ ขออนุญาตไหว้ครูก่อนนะ เปลี่ยนสำรับไพ่ สหัสเนโตเทวินโทเทพสโขมุโสเทกวิจิปสมกวิโน แชร์แล้วค่ะแก้มมีโอกาสจะได้ไปเรียนต่างจังหวัดไหมคะ ยังมีอุปสรรคอยู่นะคะ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ยอมนะคะ แชร์แล้วการเงินโชคลาภยุ การเงินโชคลาภยุ มีโชคลาภค่ะ แชร์แล้วค่ะกุ้งค่ะ ความรักจะมีปัญหาอะไรอีกไหมคะ มีแฟนแล้วค่ะ ปัญหาจะมีอะไรไหมความรัก เหมือนคุณต้องรอดูไปนะคะ รอดูอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ เหมือนรอคอยอะไรกันอยู่นะคะ รอดูอะไรกันอยู่ ปัญหาอาจจะนิ่งๆไปนะคะ น้ำผึ้งพ่อของลูกแชร์แล้วนะคะ แชร์แล้ว พ่อรู้สึก อ๋อพ่อนะคะ พ่อรู้สึกยังไงในตัวเราคะ พ่อรู้สึกยังไงในตัวเรา เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ขยันเรียนหนังสือดีนะคะ เป็นคนที่ใฝ่หาความรู้ แชร์แล้วค่ะ เมย์ 1 18 พ่อของลูกจะกลับมาไหมคะ เราต้องรอไหมคะ เราต้องรอไหม เขาจะกลับมาค่ะนะคะ แชร์แล้วค่ะอิงการเรียนค่ะ การเรียนถือว่ามีทุนทรัพย์ในการเรียนรู้อยู่นะคะ คือเงินไม่มีปัญหานะคะ ในการเรียนการศึกษา คือมีทุนทรัพย์อยู่ คือเขาเรียกมีทุนการศึกษาอยู่ เขาเรียกว่า คือยังไงอะ คือถ้าจะใช้จ่ายอะไรในเรื่องการศึกษาค่ะ มีคนช่วยเหลืออยู่นะคะ แชร์แล้วค่ะตาล เดือนหน้าปู่กับพ่อ คนชื่อโจเขา จะเข้ามาขอหนูไหมคะ มาค่ะ คุณน้ำพึ่งขอบคุณมากค่ะ เป็นอะไรไม่รู้สอบไพ่มั่วหมดเลยนะคะ ให้มันได้อย่างนี้สิ คือจริงๆข้อมืออาจารย์อะเมื่อปีที่แล้วไปผ่าตัดมานะคะ มันก็เลยใช้การแบบ ไม่ได้อย่างใจเท่าไหร่ คือจะสับไพ่ก็ต้องระวังข้อมือจะเจ็บ ต้องใจเย็นๆนะ เนี่ยตอนนี้อยู่ในห้องแอร์นะ แต่อาจารย์โอ้ร้อนมากเลย ร้อนร้อน เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อเอาแขนกุดมาใส่ดีกว่า อยู่บ้านร้อน ขนาดเปิดแอร์เปิดพัดลมก็ยังเหงื่อตกเลยนะเนี่ย นะ แชร์เพิ่มไม่ได้นะคะ คนละ อ๋อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องหนูเป็นพระแม่อะไรคะ ต้องทำยังไงคะ ถึงจะเสริมบารมี คำถามนี้ควรมาดูอาจารย์ท็อปนะคะ รับตรวจองค์ตรวจเทพอยู่นะคะ แต่ว่าข้างหน้านี้เราไม่รับดูนะคะ ข้างหน้านี้เราจะดูเพียงแค่ว่าเป็นไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปเท่านั้นนะคะ ก็เรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษาอะไรช่วงนี้นะคะ แต่ว่าในเรื่องของการสัมผัสจิตหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ย
ต้องตรวจองค์
นะคะเราควรมาดูส่วนตัวนะคะ กับอาจารย์ท็อปมีค่าครูนะคะ รับตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมนะคะ Facebook อาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 นะคะ มาดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็ ติดต่อสอบถามจองคิวได้ที่ Facebook โอ้สิริกรอภิรัตน์ด้วยเหมือนกันนะคะ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15 ค่ะ ดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ดูมีค่าครูต้องดูส่วนตัวนะคะ ไม่รับดูฟรีนะคะ ไม่มั่วนะคะ ดูของจริงไม่มั่วนะคะ ไม่ดูฟรีเปิดไพ่ใบเดียวตอบไม่ได้นะคะ ต้องดูอย่างละเอียดนะคะ แชร์แล้วค่ะกีแฟนห่างกันไปจะกลับมาไหมคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ยังไม่กลับนะคะ เหมือนเขามีภาระผูกพันอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ อาจจะติดอะไรอยู่นะคะ แชร์แล้วค่ะใหม่ค่ะมีโอกาสจะได้กลับไปคบกับแฟนเก่าชื่อเปรมไหมคะ เหมือนรอก่อนนะคะ รอก่อนนะคะ3 วันนี้ต้องรอไปก่อน ขอมีแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะแชร์แล้วค่ะนกสัมภาษณ์งานวันนี้จะได้ไหมคะคุณนกสัมภาษณ์ยังไม่ได้นะคะ3 วันนี้ยังไม่ได้นะคะ ตรวจเทพคุยเป็นชั่วโมงยังจะไม่จบเลยใช่ค่ะ ส่วนใหญ่มาดูส่วนตัวแล้วก็ดูเป็นชั่วโมงเลยนะไม่สามารถตอบได้ในไพ่ใบเดียวแล้วเป็นไพ่ยิปซีด้วยนะยังตอบไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าต้องใช้ไพ่เทพค่ะ ไพ่เทพจริงๆ ต้องดูไพ่เทพสำรับนี้เลยนะคะดูไพ่เทพสำรับนี้เลยนะคะ ดูกับอาจารย์ท็อปด้วยค่ะอาจารย์โอไม่ได้รับดูนะคะแต่ว่ารับจองคิวไว้ได้นะคะ อ่ะ แชร์แล้วค่ะโชคลาภเจี๊ยบนะคะ ถ้าข้างหน้านี้เราจะดูเรื่องทั่วไปนะคะไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาอะไรอย่างนี้ดูได้นะคะแต่ว่าตรวจองค์ตรวจเทพคำถามพลังจิตคำถามญาณสัมผัสนะคะรบกวนมาดูส่วนตัวนะคะมีค่าครูนะคะ แชร์แล้วค่ะโชคลาภเจี๊ยบโชคลาภเจี๊ยบ โชคลาภยังไม่มีนะคะ ฝุ่นมีแชร์ไหมคะขอแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ใครเข้ามานะคะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะทำไม่ถูกกดนะคะเราจะตอบให้นะคะใครกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นค่าครูก่อนนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนเราค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนเป็นค่าครูนะคะเป็นธรรมทานให้ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเหมือนโพสต์ปักหมุดที่บอกไว้ตรงนี้นะคะใต้ข้างใต้นี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะแชร์แล้วคาบโอตี้จะได้เงินก้อนไหมครับ คือคุณต้องเดินทางในเรื่องของการงานนะเดินทางไปทำงานแล้วจะได้เงินก้อนนะคะ หรือว่าไพ่อาจจะบอกว่าไม่มีนะคะ เพราะว่าไพ่ไม่ได้บอกว่าทำอย่างไรถึงจะได้เงินก้อน แต่ว่าไพ่บอกว่าจะได้เงินก้อนไหม ซึ่งมันเป็นไพ่การเดินทางมากกว่านะคะ อาจจะมีการเดินทางแต่ไม่ได้มีเรื่องของเงินก้อนเข้ามานะคะ <coughs> อยากได้เงินอยากได้ลาภนะคะ อาจจะต้องทำมาหากินนะคะ ก็คือทำงานถึงจะได้เงิน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ลาภที่เป็นเขาเรียกอะไรบุญของเราที่เราได้ทำทานเอาไว้นะคะ ทำบุญทำทานเอาไว้นะคะ ก็จะมีเงินเข้ามานะคะได้ อย่างเช่นเขาเรียกว่าอะไรเบิกบุญที่เป็น อริยทรัพย์ของตัวเราอะนะคะ เราสามารถเบิกบุญเก่าของเรามาใช้ได้นะคะ ที่เราเคยได้ทำบุญทำทานเอาไว้นะคะ เราก็สามารถที่จะ อาจจะแบบ มีการอธิษฐานจิตนะคะ สวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ขัดขวางเรื่องการเงินของเรานะคะ ขอให้มีโชคมีลาภเข้ามา เราก็ทำบุญทำทานซะหน่อยหนึ่งนะคะทำอะไรก็ได้นะคะ ที่เราคิดว่าเราศรัทธานะคะ เราก็จะ เหมือนกับว่าได้ทำบุญแล้วเนี่ย เงินก็จะเข้ามานะคะ <coughs> ใครเข้ามาแล้วนะคะ ต้องการจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ขอถามเรื่องของตัวเองนะคะ เรื่องของคนอื่นเราไม่ตอบให้นะคะ ถามเรื่องของคนที่เป็นเจ้าของโปรไฟล์ เจ้าของชื่อนะคะ แล้วก็เจ้าของแชร์นะคะ คนที่แชร์นะคะ ก็ถามเรื่องตัวเองได้นะคะ ถามเรื่องคนอื่นไม่ได้นะคะ ถามกันก็ ขอให้แชร์ด้วยนะคะ เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ สำหรับใครที่อยากจะได้เงินง่ายๆนะคะ เอาเหรียญเศรษฐีไปบูชานะคะ สวดกับคู่กับคาถาเงินล้านนะคะ จะทำให้การเงินได้เงินง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยค่ะ ที่เป็นหน้าเหรียญเนี่ยค่ะ จะเป็นเจ้าของคาถาเงินล้านนะคะ เป็นเจ้าของคาถาเงินล้านนะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นเจ้าของคาถาเงินล้าน เอาเหรียญเศรษฐีหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ไปสวดคาถาเงินล้านนะคะ บูชาทุกวันจะทำให้ได้เงินง่ายขึ้นนะคะ แชร์แล้วบิวจะมีโชคลาภช่วงนี้ไหมคะ คุณบิวจะมีโชคลาภไหม โชคลาภจะได้มาจากการงานนะคะ แชร์แล้วสามีได้เยียวยาป่ะนิด โอ้โห แบบใช้ถามเหมือนเป็นคนใช้เลยเนาะ
อืม
ลองดูนะ ได้นะคะ ได้นะ เขาถามว่าอะไรรู้ป่ะท็อป
อะไร
แชร์แล้ว ตอนแรกเขาถามว่า สามีจะได้เงินเยียวยาป่ะนิด
อืม
สามีจะได้เงินเยียวยาป่ะนิด
คือมันเป็นคำถามของสามีไม่ใช่คำถามของตัวเขาจึงไม่ตอบ
ใช่ ตอบให้แล้ว ตอบให้แล้ว
อืม
เพราะเราบอกไปแล้วนะว่าเราดูแค่เรื่องของตัวเองเท่านั้นนะคะแต่ใครอยากจะดูแบบเรื่องของคนอื่นเราก็ไม่รับประกันความแม่นนะคะ
อืม
บอกแล้วนะว่ามีกฎอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดผิดกฎก็ไม่รับประกันความแม่นยำนะคะ แล้วก็แบบพูดแบบห้วนๆเลยอะเหมือนรับใช้คนรับใช้เลยอะ
เป็นว่าไม่ตอบแล้ว
ไม่ตอบแล้ว ออกดีกว่านะ
อืม